สวัสดีค่ะน้องๆวันนี้พี่ก็จะมา รีวิวของที่ซื้อมาจากตลาดนัด ที่เพิ่งกลับมาเมื่อตะกี้นี้เองนะ ก็ขอสะอึก ก็จะมาดูกัน ก็แอบแกะไปก็คือ อันนี้ก็จะไม่รู้สิมันอ่านว่า Color Fun from Clay มั้งนะนี่ เอาข้างหลังก็ได้ ก็ค่ะละอึกก็ตามนี้ ก็จะมีแบบนี้ตัวบีบไม่รู้เขาเรียกว่าอะไรอ่ะบอลบีบปะบอลบีบ ไม่รู้จักชื่อมันการอันนี้ก็ซื้อมาในราคา10 บาทนะ ไม่รู้ว่าคนอื่นไปซื้อมาราคาเท่าไหร่แต่พี่ไปซื้อมาแค่10 บาท อันนี้20 บาท ก็จะเป็นแบบนี้ อันนี้ก็อย่าไปดูมัน อันนี้ก็จะเขียนว่า วาดิน่า ก็เล่นๆกันกับเพื่อน วันนี้วันเสาร์มีติวโอนเนี่ยตั้งแต่เช้ายันเย็นเลยกลับ3:30เหมือนเดิม เริ่มติว8:30ก็จะบอลบีบก็จะบีบแบบนี้ บีบ เห็นละ อันนี้ก็จะเป็นไม่รู้สิเรียกว่าอะไร ก็ไม่เคยใช้เหมือนกัน ก็เพิ่งจะใช้ก็คือใช้ ขอโทษอันนี้ ต้องสั่นต้องสั่นต้องสั่น อันนี้คืออิสระก็ต้องใส่แขนยาวเนาะ แต่ไม่จำเป็นต้องใส่ทุกคนโอ้ขอโทษครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ที่ใส่อยู่ก็จะซื้อมาจาก สวนสยามที่ไปมา อันนี้ก็จะเขียนว่าดำไอ้สีขาวแดงลิเวอร์พูล ก็จะเป็นตาแบบนี้ ก็ ไม่ได้แกะนิวา
เอาว่านี่ทำไม
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร ก็นี้แล้วก็จะมี หิมะปลอม จากประเทศจีนเขาก็เอามาขายกัน แล้วก็อ่านไม่ออก แล้วก็จะมาลองเล่นกันทั้งหมดนี้เลย เริ่มจากอันนี้มันไม่เลอะเทอะก่อน เพราะว่าถ้าเลอะเทอะจะต้องเอาทีหลัง ก็จะ พระพี่เขาบอกว่าขยักขยงน่าเกลียด แต่มันก็จะ ไม่เชิงขนาดนั้น มันก็จะ เก็บของมันก็จะเหมือนกับฮึบองุ่นองุ่นอุ๊ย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 อย่า อุ๊ย สักครู่ มันแตก ก็บีบไปได้ไม่เท่าไหร่ก็แตกไปแล้ว ขอโทษ อุ้ยสงสัยจะสะอึกทั้งคลิป ก็ต้องขยับกล้อง ก็จะ แค่อีกหนึ่งรอบ โอเคค่อยยังชั่วนะ ไม่เริ่มดังขอโทษ อันนี้ก็จะเป็น เหมือนกับโฟมหรือเปล่า หยิบอุปกรณ์ ก็จะมีเสียงนิดหน่อยเนาะ
ร้านในบูบูแฟ
ก็จะไม่ว่ากัน
ชื่อบูบูมาก่อน
เพราะไม่ได้อัดตอนไหนนี่ก็จะเอามันออกมาก่อน เอาให้หมดห่อเดี๋ยวออกมาก่อน ก็คือราคานะคะก็จะประมาณ10 บาท ก็หมดแล้วนะหมดแล้วนะ มันจะต้องใส่ ขอโทษมันก็จะมีเหมือนกับกากเพชรด้วยมันก็ทีแรกๆมันก็ จะ เปียกๆก็จะเอาเนี่ยไปก่อน ลากไปลากมาแล้วแรกๆมันก็จะติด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 แล้วก็จะไปอย่างเร็วไวเพราะคลิปนี้ต้อง5 นาทีแน่นอน ล้าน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 เปอร์เซ็นต์เลย เดี๋ยวไปเอาออกก่อนแล้วก็จะมาดูหิมะกันเนาะ ต่อไปเราก็จะมาดูหิมะปลอมกันมั่ง อันนี้กล้องก็อาจจะ คือมันจะต่ำไปอ่ะเนี่ยคือมันจะวางแบบเนี้ยแล้วเราพี่จะต้องเอาอะไรมาลอง ใช้ได้ใช้ได้เลย
มีไหมล่ะ
ก็จะเทไปไม่เยอะนะเพราะเดี๋ยว
มีเด็กกี่ร้อยคน
พี่จะเล่นกับเพื่อนอีก
มีอาจารย์กี่คน มันไม่บอกหรอกว่ามีอาจารย์กี่คน
ไม่เอาขี้เกียจใช้โอเคใช้ก็ได้
มันบอกแต่ละปีอะที่เงินที่ได้มาเอาไปทำอะไรบ้างในแต่ละปี อย่างปีล่าสุดที่ว่า
ขอโทษ ก็คือตรงนี้มันจะเป็นแหล่งรวมของเก็บ
การแบบระดมเงินทุนแต่ละปีไปทำอะไรบ้างปีไหนทำอะไรปีไหนทำอะไร
ก็จะใส่ไป
กี่แสนบาทอะไร
ไม่เยอะ ไม่รู้มันจะขึ้น <coughs> ไหมนี่ใส่ไปประมาณนี้ เห็นไหมอ่ะ
ทำอะไรอ่ะ ข้าว
ไม่เห็นหรอก เดี๋ยวค่อยไปดูใส่ไปประมาณ1 ฝาเนาะ เนี่ยประมาณ
หม้อตู้เย็น
5 นาทีอัพขึ้นไป ใส่ไปก่อน สักประมาณนี้ อุ้ยมันฟูมันฟูมันมีความฟูขึ้นมา อุ้ยอุ้ยอุ้ยใส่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 ไป แต่
ไปถามที่บ้านที่มัน
มันไม่เหมือนหิมะอ่ะ
มียังไม่มีแต่บ้าน
มันไม่ work เลยอ่ะ <laughs> อ่อยมันก็
นี่น่าทำอะไรอ่ะ
เปียกๆนะน้องๆ อุ้ย เดี๋ยวไปดูก่อน ก็คือใส่ไปเพิ่มอีกเนาะ แล้วก็จะใส่น้ำลงไป ให้มันเยอะๆหน่อย คือเกมเล่นคือกาคุ้มเนาะ ก็ขอไปเล่นต่อ ขอโทษ ขอจบคลิปนี้ด้วยเลยนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องพี่ เลยนะจ๊ะกดกันเยอะๆจะได้มีคนมาติดตามเยอะ